สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราจากช่องอร่อยร้องไห้ ช่องที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักแล้วก็ชิมของอร่อยๆในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ยังไงถ้าไม่อยากพลาดร้านที่เราจะพาไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องอร่อยร้องไห้พาทุกคนมาที่ร้านบ้านเติมอิ่มค่ะ ร้านนี้อยู่บนเส้นถนนเชียงใหม่สันกำแพงจากแยกหนองประทีปมาทางสันกำแพงนะคะ ง่ายๆ ร้านจะอยู่ก่อนถึงธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะก็ที่จอดรถก็หน้าร้านมีที่จอดให้หรือว่าจะจอดข้างถนนก็ได้ วันนี้จะพามากินอะไรตามมาค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ที่เราได้สั่งเป็นเมนูที่พี่นกเจ้าของร้านแนะนำค่ะ เป็นสูตรที่พี่นกคิดค้นเองเกิดจากความชอบส่วนตัว อันนี้คือจานข้าวผัดน้ำพริกข่าแค่ชื่อก็น่าสนใจ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ น้ำพริกข่ามันมาผัดกับข้าว มันจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
Okay.
หอมกลิ่นข่า
เอาจริงๆมันเป็นเรื่องตลกมันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรตำนานดีกว่าคือความที่พี่นกเริ่มทำน้ำพริกข่าเนี่ยพี่เล่าให้ฟังว่าคือ
ค่ะ อ๋อ
ใช้คำว่าอะไรดีพี่หายเป็นบ้านพี่เป็นคนชอบกิน
อร่อยมากข่าซอย
ข่าซอยละเอียดสับละเอียดนั่นแหละเป็นที่มาของแขนโตข้างเดียวแล้วก็ <laughs> นึกออกไหม
อันนี้เป็นหมูทอดค่ะที่ <laughs> เจ้าของร้านตั้ง
ทานกับน้ำพริกข่า
<laughs> ชื่อว่าเป็นหมูสะดุ้งเพราะว่าใส่ในน้ำมันร้อนๆตอนทอดใช่ก็มาคู่กันกับข้าวผัดน้ำพริกข่าค่ะอยากชิมหมูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนี่สีสวยมากค่ะหมูออกหวานๆนิดนึงหมูก็อร่อยอ่ะ
ใช่
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ดูสิคะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำไข่ออนเซ็นมา ไข่ออนเซ็น นี่ค่ะ ดูไข่ โอ้ย ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มพริกเอานะคะ กินตับกันค่ะ ตับอร่อยอ่ะ เป็นคนชอบกินเครื่องใน ก็รู้สึกตับอร่อย ไม่มีกลิ่นคาวเลย อร่อยมากค่ะ แล้วเส้นก็นุ่ม ไม่แข็งกระด้างเลย ถ้วยนี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องค่ะ เห็นเครื่องไหมคะ เยอะมาก ได้ไข่มาตั้งฟองหนึ่ง ทรงเครื่องจริงๆ โอ้ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ โอ้ย สี ก็จะใส่ถั่วงอกมาให้ด้วย ขอชิมเส้นก่อน เส้นใหญ่ นะคะ จัดไปค่ะ น้ำเขามีความหอมของอะไรสักอย่าง หอมมากเลยอ่ะ
Okay.
ชิมหมูค่ะ อุ้ย หมูชิ้นโตๆเลย หมูเนี่ย สุดยอดเลย รสชาติน้ำตุ๋นของหมู เข้าข้างในเนื้อหมูแบบ กลิ่นของเนื้อหมูแบบหอมมาก ชอบมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคาเฟ่ Number 8 เค้กหน้าไหม้นั่นเอง กลิ่นคือแบบหอมมาก ที่ร้านจะเสิร์ฟมาพร้อมกับวิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็โรยด้วยเกล็ดขนมกรอบๆ ทำให้ดูน่ากินมากขึ้นค่ะ
ขอขอบคุณที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย